ขยาข
ขยา
ขยา
ยาค่ะขยา
ขยา
หญ้า
แล้วต้นแล้วก็เป็นหนามๆภาษาไทยเรียกช้าเลือดค่ะ
ยา ชาเลือดน่าจะ
ค่ะ
ชา
ฝาด
กินกับ
เลือด
เดาเดา
กินกับซุปหน่อไม้ค่ะ
อ๋อต้นชาเลือด
เปรี้ยว
หืมออกเปรี้ยว
กินได้เลยค่ะ
ภาคกลางไม่มี
นะ
เปรี้ยวเหรอ
ซุปหน่อไม้เปรี้ยว
อร่อย
เปรี้ยว
ไหม
ชาเลือดภาคกลาง
เปรี้ยวเหรอ
แกงหน่อ
ไม่มี
เปรี้ยวหรือ
ไม้
อันนี้
หอม
อันนี้ออก
ใส่ได้
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เลยเปรี้ยวด้วยหอม
ครับเปรี้ยวหอม
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
กลิ่นหอม
กินดิบค่ะ
เปรี้ยวหอม
เปรี้ยว
ใช่ค่ะ
หอมเหรอคะพี่เล็ก
คือกินกินแกล้ม
ก็
ฝาด
กับแกง
หอมมัน
ไหมฮะ
หน่อไม้ซุป
มีกลิ่น
บ้านนี้กิน
หน่อไม้
ขยา
ของมัน
ช้าเลือด
ชาเลือด
อร่อยนะ
มันฝาดฝาดๆนะครับ
ชาเลือดชาเลือด
เลยนะ
เปรี้ยวฝาดเปรี้ยวฝาด
คุณอันน่าจะเคยได้กิน
ฝาดด้วยเปรี้ยวด้วยเปรี้ยว
ใช่
มีหนาม
ฝาด
เปรี้ยวฝาดด้วย
ด้วย
ค่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ย
ชิมแล้ว
รสชาติมีหนามนี่ยากอยู่นะ
หยิบหยิบใส่เลยนะ
อันเนี้ยมันเป็นหนาม
ถ้าพึงพอใจรสชาติ
มีหนาม
ใช่
แต่
ด้วย
ใส่ปากคุณ
ว่าคน
เราต้องเคี้ยวหนาม
ได้เลย
อีสานนะหนามก็ไม่ไม่กลัว
ให้ละเอียด แล้วจะปั่นยังไงเนี่ย
อันนี้หนามมันอ่อนกินได้อยู่
ทำไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่หนาม
ใช่ใช่
อ๋อรับรับทานได้ค่ะ
นี่ไม่เป็นไรหนามนี่กินได้
อ่า
ทานได้
ชอบไม่ชอบ
อันนี้เรา
มันเยอะ
อันนี้อันนี้มัน
เอามากินกับ
ต่อไปนะคะ
จะ
ไอ้
เอาแต่อันแปลกๆ
เอาทุกอย่างได้ไหม
อันนี้มะกอกนะ
เอา
ไม่ต้องใช้
คะมะกอก
อ่า
วิธีนี้
บ้าน
มะกอก
เอาเลย
จะ
มะกอกบ้าน
อ่ะ
เปรี้ยวๆฝาดๆค่ะ
ด้วยไหมคะ
ครับ
ได้
หน้าเนี้ยมะกอกจะเยอะ
ก็ คือหมายถึงว่า
ตาจะไม่ถูก
หอม
คือ
อัน
อัน
ต้นจะ
อันไหน
นี้เป็นผัก
สูง
ที่ไม่
นี่เป็น
มาก
เหมาะกับธาตุร้อนบ้าง
ผลไม้ผลไม้
อ่าหนูจะบอกว่า
เป็น
ไอ้บางผลไม้บางอย่างก็เป็นผักใช่ไหม
มันใกล้จะหมดฤดูกาล
แต่
อันนี้
แล้ว
เนี้ยนับเป็น
ได้ไหมคะ
ไม่ค่อยจะมีละ
ผักได้
อ่าใช่
อ่าค่ะ
มะกอกเนี่ยนับผักได้
มันจะขึ้นหน้า
เอามา
อัน
ฝน
ลองดู
นี้
มันจะมียอดอ่อน
อย่าง
อันนี้มะเดื่อ
เปรี้ยวนำแล้วมะเดื่อ
แต่ว่าถ้า
นะคะ
ฮะ
มะเดื่อ
มะเดื่อบ้าน
ฝน
มะเดื่อ
หน้าแล้งอย่างนี้แล้ว มันจะไม่
กิน
มัน
ค่อยต่อยอดไม่ค่อยออกยอดแล้ว
กับพวกเมี่ยงเมี่ยงตะไคร้พวกนั้นนะคะ
อืม
เป็นหนามหนามใช่
จะอร่อยกินกับ
อ่า
ใช่ใช่มันไม่ตำหรอก
น้ำพริกอะไรเนี่ยได้
แต่เดี๋ยวเวลาจะไปปั่นคุณก็ฝานแบ่งให้
ไม่อ่ะมันหนามอ่อน นี่แหละถึง
อ่า
มันเล็ก
ค่ะ
บอกคนอีสาน
อ่าไม่ต้อง
อันนี้
ย่อยมัน
นะไม่กลัว
รู้แล้วเนาะสมอเนาะอันนี้สมอ
กินได้
แต่มันต้อง
สมองไม่ใช่
สมองกัน
ปั่นละเอียดไหม
ข้อมอใช่ไหม
เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวไปปั่น
อร่อยใช่แล้ว
ปั่นละเอียดไหมล่ะ
พระพระธุดงค์หรือ
เดี๋ยว
หรือปั่นหยาบๆเล่าน้ำมัน
ว่าพระ
สมอ
กรรมฐานจะชอบทานเพราะ
หรือว่ากินเป็นเนื้อด้วย
ไม่
หญ้า
กิน
ว่ามันช่วย
เดี๋ยวเอาหลายๆ
ทั้งเนื้อทั้งน้ำ
ระบาย
อย่าง
สมอ
แต่ไม่มี
ค่ะ
จะฝาด
ปัญหาค่ะ
อ๋อสมอง
อันนี้พระพุทธบริษัทนะ
ได้
อันนี้มัน
ดีล้างมาอย่างดีเลยเนี่ยโอ้โห
ส้มมอ
ส้มมอหรือ
สุดยอด
ข้อมอ
กระเทียมนิด
สมอ
เนี่ย
สมอ
เดียว
เห็นไหมมันมันมันหนามแต่ว่าเวลาเราไม่ระวังมันก็ทิ่มเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวมันหนามอ่อน
อันนี้ค่ะอันนี้คือผักขี้ส้มขี้ขมคือมันขึ้นมันขึ้นด้วยกัน จะมีรสขมขมๆ
ก้าน
พัก
ไป
เกินใส่ทั้ง
ขี้ขมพักขี้ขม
ต้องชิม
เปลือกหมดเลย
เลยค่ะ
แยกรสก่อนนะเพราะเดี๋ยวว่าเวลาที่
ขี้ส้มขี้ขม
มันอร่อยตรงก้านนี่แหละค่ะลอง
ทุกคนปั่นของตัวเองแล้วเนี่ย
ลองกัดดู
ในสูตร
จะต้อง
ตรงก้านเนี่ยลองลอง
บ้านเรามี
ให้เพื่อนๆมาชิมแล้วบอกรสชาติด้วย
กัดเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยลองชิมดู ตรงใบเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ยตรงก้านเนี่ยอร่อยมาก
เดี๋ยวจะให้คะแนนแก้วไหนอร่อยมีรางวัล
อันนี้อันนี้เค็มนี่มันเป็นจากปุ๋ย
มันจะหอมหอม
แต่เราใส่ผล
หรือว่า
หอมหอม
ไม้มากหน่อยได้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่หรอกค่ะมันขึ้นขึ้นตามบ้านตามพื้นบ้าน
อืม
มันเป็น
น้อยไป
แล้วก็
มันเป็นไม้เลื้อยไหม
เปล่า
ก่อนใช้เราแต่อันนี้
ก็เดี๋ยวเน้นผลไม้
นั่น
ก็ล้างแล้วล่ะ
แกง
โอ้
เป็น
มันมันเป็น
โอ้แล้วแต่
ปลา
ปลา
อยู่
ขึ้นตาม
นี่จะมา
ทุ่งนา
ดิน
ปั่นนะคะ
ค่ะ
อ่ะใต้ตาลา
ต้องมา
อ๋อปลูก
ใต้
ชิมลอง
ไม่ทำ
ตาลา
ชิมแยกแยะอันนี้มีเผ็ดนิดหน่อย
นี่ก็จัดให้สามีแล้ว
มันหมูบักแดด
นะอันเนี้ย
พูดนะ
ไปตลาดดีไหมวะ
อาจารย์ศิริโรธมันอยู่ทุ่งนา
อ่า
อ่าค่ะ
ใช่
ทุ่งนา
ไปหาปลา
อันนี้อันนี้มัน
แต่บ้าน
มาแกง
เรียกรสมันเหรอคะ
ผมมันอยู่ตามรอยแตกของ
อันนี้รสมัน
แกง
ซีเมนต์
ค่ะ
ปลาช่อนแล้ว
ครับ
เมกันผิดค่ะเมกันผิด
รสมัน
อะไรวะเนี่ย
นี่รสมันเอามาปั่น
อ๋อสาระแหน่ก็จะชูรส
อันนี้เป็นเป็นมะระขี้นกนะคะ
ไปไม่ได้
อ่ามะระขี้นกนี่ขม
ค่ะ
มากินนกไม่ต้องชิมไม่ต้องชิมสะเดานี่เคยกิน
นี่กินสดก็อร่อย
สะเดาค่ะสะเดา
แล้ว มีสะเดามันกับสะเดา
ค่ะผม
นี่เอามิ้
สุกแล้ว
พริกไหมอันนี้
นท์ก่อนนะ
กินเยอะๆผมกำลัง
ดีปลีค่ะรสเผ็ดซ่า
นี่น้ำพริกไหม อ๋อนี่
อ่า ดีปีเผ็ด
นี่เปดี
ไม่
อ่ะ
ปีใครอยากลองไหมฮะพริกเนี่ย
ต้องลวกก็กินได้เหรอคะสะเดา
ใส่ไปนิดนึงนะ
แพ้ได้ค่ะได้ มันมันเผ็ดเนาะ
ไม่ไม่บางทีไม่ต้องใส่เต็มทั้งอันนะ
อันนี้ก็จะออกรสเผ็ดนิดๆ
เนี่ย
คุณ
นะ
ครับ
อาจจะแค่นิดเดียว
หั่นหั่นหั่น
เนี่ย
ก็พอ
อืม
แถว
นึกว่า
อืม
ไม่งั้น
แครอท
ไอ้นี่มันกินนานๆแล้วมันมีรสเปรี้ยวฮะ
เออ ไม่งั้นรสมันจะ
ไหมคะ
เผ็ดค่ะเผ็ดมากเลย
มันมันมันส้มกับขมมันขึ้น
แถวอีสาน
แต่มันกิน
จากบน
เขาเรียก
กินนานๆแล้วกินนานๆทั้งผม
รสรสยังไง ดีดี
ลองกินดู
ผมที่ดี
นึกว่าแครอทบ้าน
ปลีดีปลี
บางคนเอาไป
ปี
เผ็ดอย่ากินเยอะนะเผ็ด
หั่นแล้วก็ใส่พริกน้ำปลา
ดีปลี
แล้วก็พริก
อ่า
แทนพริก
อ่าทาน
ดีปลี
ค่ะ
พริกทานพริกดีปี
ไหม
แทนพริกทำ
ทานพริก
อ้ายเผ็ด
เผ็ดร้อนขับลมดีเลย
ค่ะ อันนี้มันพวก
มันเผ็ดมันเผ็ด